สวัสดีค่ะ อยู่กับใหม่แล้วก็ PJ Carmart นะคะ วันนี้นะเราพามานอกสถานที่มาชมมอเตอร์โชว์นะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 นะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคือบรรยากาศวันนี้เนี่ยยังไม่คึกคักเนอะเนื่องจากเป็นวันรอบสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง Mercedes-Benz เนี่ยก็ไม่ได้มาด้วยเนาะในรอบนี้เดี๋ยวเราลองมาชมกันดีกว่าว่า ในงานนี้นะคะ มีตัวไหนมีคันไหนนะคะ ที่เปิดตัวแล้วน่าสนใจกันบ้างนะคะ บูธแรกที่เรามาเนี่ยก็คือตัวส่วนของบูธ BMW นะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาเปิดตัว X3 มาแล้วก็ทำได้น่าสนใจด้วยนะคะ ตัวรถมีแบบเส้นสายที่สวยงามนะ ยังไงรีวิว X3 ต้องมาอย่างแน่นอนโฉมนี้สวยจริงๆนะคะ แล้วก็น่าสนใจจริงๆเนาะ แล้วก็เป็นตัว Plug-in Hybrid ด้วยนะคะ หน้าตาก็โฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตนะคะ หลังคา panoramic roof มานะคะ พร้อมกับล้อ M Sport พร้อมกับ caliper BM คือสวยจริงๆ ดูเท่จริงๆนะคะ นี่เนาะหลังจากเราเจอ BMW กับ Mini นะคะ ซึ่งจะเป็นบูธที่อยู่คู่กันแล้วนะ แล้วก็มีตัวโชว์เยอะแยะเลยนะคะ อย่างคันที่อยู่ข้างตัวใหม่ก็จะเป็น 530e M Sport นะคะ Plug-in เช่นกันพร้อมกับ Wall Box แบบนี้นะคะ ใครที่อยากมาชมในงานนี้นะ ก็น่าจะได้เห็นหลายคันที่แบบมีหน้าตาที่ทันสมัยมากขึ้น มี change นะคะ ถัดมาไม่ไกลก็จะเจอในส่วนของบูธของ Ford นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่บูธ Ford แล้วนะ Ford เขาก็มีตัวโชว์ขึ้นมาที่แบบไฮไลท์ของเขาอยู่ 3 ตัวนะคะ คือในส่วนของ Ford Mustang นะคะ Ford Raptor แล้วก็ Ford Ranger นะคะ ซึ่ง Mustang เนี่ยมันก็คือเป็นฉีกแนวของเขาอยู่แล้วนะ แล้วก็คันนี้เป็นชุดแต่งนะคะ มีความหวือหวา มีความน่าสนใจพอสมควรเลยนะ ใครที่อยากเข้ามาชมตัวจริงนะคะ ก็สามารถมาชมในงานนี้ได้เลย ในส่วนของการเข้างานที่นี่นะก็ต้องบอกเลยว่าเขามีมาตรการนะคะ ในส่วนในการสแกนบาร์โค้ดนะคะ เยอะเลยนะคะ คือทุกบูธที่เราเข้าไปจริงๆ เราต้องสแกนไทยชนะเนาะแล้วก็อย่างตัวบูธ BMW หรือว่าหลาย ๆ ตัวอย่าง Ford นะคะ ก็คือพอเราจับผลิตภัณฑ์ของเขาอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีคนคอยเอาสเปรย์เอาเจลมาให้ใช้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองพาไปชมบูธอื่น ๆ กันบ้างเนาะทางขวามือของใหม่ตอนนี้นะคะ ก็คือมี Suzuki นะคะ ซึ่งเขาก็เอาตัว Ciaz มานะคะโอ Ertiga มานะคะ คือมีหลายตัวที่มีความน่าสนใจอยู่เนาะแล้วก็ มี Swift ที่เป็นตัวที่มีชุดแต่งเนี่ยมาด้วยนะคะ ซึ่งมีหน้าตาที่ดีเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบูธซูซูกิเนาะซึ่งเขาก็มีหลายตัวมาเปิดตัวนะคะแต่ว่าเอาตัวที่เป็นไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว XL7 นะคะซึ่งนี่เลยเนาะก็ดูเป็นรถแบบรถครอบครัวนะคะแบบนี้เนาะก็ลองเปรียบเทียบดูได้นะซึ่งในงานเนี่ยเขาก็ยังมีรถหลายคันให้เปรียบเทียบอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น แอติก้านะคะหรือว่าจะเป็นเซียสเนาะก็คือมีหลายรุ่นที่น่าสนใจเลยพร้อมกับ Swift แบบที่มีชุดแต่งน่ารักน่ารักนะคะก็สามารถลองมาดูมาชมได้นะคะในงานเนี่ยจริงๆเขารู้สึกว่าจะมีโปรโมชั่นหลายๆอย่างที่น่าสนใจเนาะดอกเบี้ยเริ่มต้นก็เห็นได้ว่าต่ำมากๆนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะยังไม่ได้มีเบอร์ชัวร์หรืออะไรมาให้มากมายเนาะเพราะเนื่องจากเป็นรอบสื่อยังไม่ใช่รอบที่แบบรอบจริงนะคะแล้วก็ในงานนี้สังเกตเห็นได้ว่าจริงๆเขามีการแจกเบอร์ชัวร์น้อยมากๆนะคะในทุกๆบูธเลยคือส่วนใหญ่จะเป็นหลักๆเป็นการแบบสแกนบาร์โค้ดแล้วก็กลับไปดูใบราคาอะไรกันที่บ้านอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะ อย่าง Swift นะคะคันนี้ที่อยู่ข้างตัวนะคือมีความน่ารักมากมาพร้อมชุดแต่งที่แบบว่าสวยงามนะแล้วก็มีความแบบเรโทรเรโทรนิดๆด้วยนะด้วยการให้สีของเขานะคะมากันที่ล้อแม็กนะล้อแม็กก็จะเห็นว่าเป็นแบบ เป็นกระจกเลยนะคะคันนี้ต้องใช้ว่าเป็นกระจกสะท้อนออกมาเลยเนาะก็น่าสนใจเป็นตัวครอบไว้นะคะภายในนะเดี๋ยวเราไปชมภายในกัน คันนี้ส่วนตัวนะถ้าใครชอบรถเล็กๆน่ารักนะคะก็น่าจะชอบเลยภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะตัวรถ สวยงามน่าสนใจใครที่อยากเข้ามาชมนะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันของมอเตอร์โชว์ปีนี้แล้วกันเนาะที่มีรถที่น่ารักน่ารักหลายคันอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบูธนิสสันเนาะนิสสันเนี่ยก็จริงๆเขาเปิดตัวนะคะนิสสันคิกในงานนี้เนาะก็จะมีทั้งอเมร่าทั้งนิสสันโนตต่างๆนะคะมาโชว์อยู่ในงานนี้เนาะซึ่งตัวบูธเองนะคะวันนี้ก็ยังไม่ได้คึกคักอะไรมากมายนะแต่ว่ามีรถที่น่าสนใจหลายๆคันเลยนะคะที่เป็นแบบเป็น all new เนาะหรือว่าเป็นโฉมใหม่นะคะมีหลายคันที่น่าติดตาม ไฮไลท์ของตัวบูธ Mazda 3 นะคะก็เชื่อว่าเป็นตัว CX-3 คันนี้เนี่ยแหละซึ่งราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 768,000 บาทนะคะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะคะเทคโนโลยี Skyactiv นะคะสีสันนะสีแดงของเรานี่บอกเลยว่าเห็นปุ๊บแบบจับใจเลยนะสีสันคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าดูดีเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับที่บูธ Honda นะซึ่งมีรถใหม่ๆนะหลายตัวอย่างเช่น Honda CR-V นะคะที่เป็นโฉมใหม่เนาะที่มาอยู่ในงานนี้นะคะหรืออย่างตอนนี้ก็ข้างตัวใหม่นะคะ Honda Civic นะ FC นะคะคันนี้เป็นตัวท็อปก็ราคาก่อนโปรโมชั่นต่างๆนะคะอยู่ที่ 1,219,000 บาทเนาะในงานนะคะก็มีหลายตัวที่เอามาโชว์แล้วก็มีความสวยงามอยู่นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ Honda City RS ตัวนี้นะคะ 700,000 กว่าบาทนะหน้าตาโฉบเฉี่ยวไฟนี่ดูแล้วแบบแปลกตาเลยนะคะ อย่าง Honda CR-V คันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว EL ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ราคาเปิดตัวในนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1,749,000 บาทนะ มีหน้าตาโฉบเฉี่ยวไฟหน้าก็จะคล้ายกับ Honda City ตัวก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในออปชั่นคันนี้ก็มาแบบเต็มๆตัวท็อปกันเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบูธ MG เนาะซึ่งก็จะมีตัวชูโรงของเขานะคะ เป็นตัว Extender นะคะ MG Extender เนาะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น MG HS นะคะ แล้วก็มี MG ZS ด้วยเนาะก็มีหลายตัวนะคะ ที่เขาเอามาเน้นเอามาโชว์ในงานนี้นะคะ แต่ละคันก็มี ดีไซน์ที่เอาจริงๆก็ยังคล้ายๆกับตัวเดิมๆที่เขามีมาก่อนหน้านี้นะคะ ที่บูธของ Toyota นะคะก็มีรถมากมายนะ แต่ว่าที่เปิดตัวใหม่ในมอเตอร์โชว์นี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนของ Toyota Corolla Cross นั่นเองนะคะ มีความน่าสนใจหลายอย่างอยู่นะคะ ใครที่สนใจลองเข้ามาดูเข้ามาชมได้สีสันที่เขาให้มาเอามาโชว์วันนี้เนี่ยมีเป็นส่วนของสีแดงกับสีเทานะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยมีความสวยคมน่าดูนะคะ มาพร้อมชุดแต่งเลยนะคะคันนี้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบูธ Audi แล้วนะคะ ข้างตัวใหม่นะคือ Audi A1 นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 2.1 ล้านเท่านั้นเองนะก่อนส่วนลดนะ ซึ่งก็คิดว่าในงานเนี่ยเขาน่าจะมีโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ เยอะเลยนะ รวมถึงส่วนลดต่างๆนะคะ ส่วนใครที่เป็นสายรถสปอร์ตนะคะ Audi TT นะคะ ตัวคูเป้เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียง 3,190,000 บาท เท่านั้นเองนะ คือเรียกได้ว่าดีๆนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยในงานก็คือมีหลายคันเลยที่เอามาโชว์นะ ทั้งตัวที่มีชุดแต่งเต็มที่แล้วนะ แล้วก็ทั้งตัวเริ่มต้นต่างๆนะคะ สำหรับค่ายมิตซูบิชินะคะ เขาก็ชูโรงมาที่ตัว Xpander Cross นะคะ ซึ่งนี่นะคะคนรีวิวนะ หรือว่ามีคนมาถ่ายทำคลิปเยอะมากๆเลยนะคะคันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใครที่ชอบรถครอบครัวนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆนะคะ หรือถ้าเป็นสายรถกระบะนะคะ เขามีตัวไททันนะคะ ตัวใหม่ออกมาด้วยนะคะคันนี้ที่มาโชว์ในงาน ในส่วนของ Isuzu นะคะ ตัวที่มาชูโรงวันนี้นะก็จะเป็นในส่วนของตัว Mu X นะคะ แล้วก็เป็น All New D-Max นะคะ ที่มีหน้าตาอันนี้คือมาพร้อมชุดแต่งเนาะอันนี้คือไม่น่าเป็นตัวพื้นฐานอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองพาชมรอบๆดูบรรยากาศนะคะ ในงานค่อนข้างคึกคักเลยนะ เนื่องจากเขาเป็น show time ของตัวบูธอยู่นะคะ นี่เลย ในจอนะคะก็คือ Isuzu Mu X นะคะ The New Onyx นะคะ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งเต็มที่เลย
Are you ready?
Soul is something you know when you feel it. You can't miss it here. Here. Or here. And some would say it's here. This is soul. Ah, okay, not this. Completely. Utterly. Soulless. Now, here's some soul. This is the sound of soul. And now, thanks to generous donations of soul from here, here, and here, we're pleased to say it's here. Especially here. And here. Introducing the first electric car with a genuine sports car soul, the Porsche Taycan. Soul. Electrified.
ในส่วนของตัว Volvo เองนะคะ เขาก็มาร่วมออกบูธด้วยกันนะ โดยที่เป็นตัวชูโรงเนี่ยจะคือเป็นรุ่น XC60 นะคะรวมไปถึงคันนี้เนี่ยก็คือเนื่องจากเป็นรถชาร์จไฟแล้วนะคะ ก็มีสายต่อพ่วงอย่างนี้เลยให้เห็นกัน และนี่นะคะก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ PJ Carmart นะออกมาพาทัวร์ข้างนอกนะคะ ใครอยากให้พาไปรีวิวรถที่ไหนนะคะ หรือว่าอยากให้ลองไป test drive รถอะไรเป็นพิเศษนะคะ ยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราเข้ามาได้เลยนะคะ ใครที่ชมอยู่นะ ยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา PJ Carmart ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย